สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างวุ่นวาย แล้วก็ไปเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเมืองเป็นที่เรียบร้อย เรื่องก็แน่นอนนะครับว่ามันขัดแย้งมานานแล้วล่ะตั้งแต่เขาพระวิหารจนมาเรื่อย จนถึงกุนขแมร์แล้วก็หนักเลยนะครับกุนขแมร์ในบานปลายแล้วก็ไปจนถึงที่ว่าทำให้ฝั่งคนไทยเนี่ยไม่ค่อยอยากได้แรงงานกัมพูชาแล้วล่ะเราก็รู้อยู่นะครับว่ากัมพูชาเนี่ยก็ทำงานอยู่ในเมืองไทยเยอะทั้งอยู่ในรูปแบบที่ถูกกฎหมาย แต่ว่าเอาจริงเนี่ยผิดกฎหมายเยอะกว่าถูกกฎหมายมากมายเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ตอนนี้ทางฝั่งไทยก็ไม่อยากได้แรงงานกัมพูชาแล้วล่ะแต่ด้วยเรื่องของเรื่องก็คืออาจจะเป็นเรื่องของภาคประชาชนเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนไทยนะครับที่ไม่ค่อยชอบคนกัมพูชา อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่อยากจ้าง แต่ในเรื่องของเชิงนโยบายของการเมืองอะไรประมาณนี้แน่นอนว่าเรื่องของแรงงานต่างด้าวก็ต้องมีความเท่าเทียมนะครับหมายถึงว่าก็ต้องมีทั้งแรงงานกัมพูชา แรงงานลาว แรงงานเมียนมาเพียงแต่ว่าเจ้านายจะถูกจะคือนายจ้างเนี่ยเขาจะถูกใจสิ่งไหน แล้วก็เรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องของปัญหาที่เป็นความกังวลระดับประเทศเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้ก็คืออาจจะได้จัดตั้งพรรคอาจจะได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับเพียงแต่ว่าอนาคตก็ต้องดูกันต่อและมีแนวโน้มที่นายพิธาอาจจะได้เป็นนายกก็ต้องดูกันต่อ ซึ่งตรงนี้ทางฮุนเซนเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ไม่ทราบว่ายังไงต่อแต่ที่แน่ๆก็คือทางพรรคก้าวไกลโดยนายพิธาเนี่ยเขาก็มีนโยบายนะครับเขาออกมายืนยันชัดเจนเลยว่า คือทางฮุนเซนเนี่ยเขาก็มีความเป็นห่วงว่าแรงงานต่างด้าวนี่จะโดนกวาดล้างหรือเปล่า เพราะว่าเขาทางฝั่งของนโยบายก้าวไกลเนี่ยเขาอยากจะทำให้มันถูกกฎหมายที่ผิดกฎหมายเนี่ยไม่เอา แต่ว่าแรงงานผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นชาติไหนค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็กังวลว่าจะโดนกวาดล้างหมด แต่ว่านายพิธาเขาบอกว่าไม่ทิ้งแรงงานต่างด้าวแน่นอน <laughs> เพราะว่าแรงงานต่างด้าวนี่เป็นกลไกในการพัฒนาประเทศแล้วก็จะให้ความเท่าเทียมกับเท่ากันกับทางแรงงานไทยด้วย โดยเรื่องของเรื่องก็มาจากฮุนเซนครับที่เขาค้านนโยบายก้าวไกลส่งแรงงานกลับประเทศ แล้วก็บอกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยชนะเลือกตั้งก็ใช่ว่าจะได้เป็นนายกไม่ทราบว่าเขาคิดยังไงนะครับถึงคิดว่าเราจะส่งแรงงานกลับประเทศอาจจะเป็นเพราะว่านโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะให้ความเท่าเทียม แต่ในความเท่าเทียมนี้ก็ต้องลงทะเบียนหรือว่าอะไรให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแรงงานผิดกฎหมายอาจจะต้องกลับบ้านเยอะประมาณนี้นะครับ โดยสำนักข่าวกัมพูชาไทมส์รายงานเพิ่มเติมว่าในวันเดียวกันนั้นนายฮุนเซนได้กล่าวว่าผมต้องการยกประเด็นที่มีความจำเป็นต้องติดตามเกี่ยวกับแรงงานที่ทำงานในต่างประเทศ ผมไม่ยุ่งการเมืองในประเทศของคุณก็คือประเทศไทย แต่ผมหวังว่าคุณจะมองไปไกลกว่าประเทศไทย นายฮุนเซนกล่าวว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้นำเสนอนโยบายที่มีความเป็นอันตรายไม่ต่อก็คือไม่ใช่ต่อชาวกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชาวลาวที่ทำงานใช้แรงงานในประเทศไทย ก็น่าจะรวมถึงชาวเมียนมาด้วย โดยอุตสาหกรรมเหล่านี้ต้องใช้แรงงานจากทั้งกัมพูชาลาวและเมียนมาและแรงงานต่างด้าวเหล่านี้จึง แรงงานต่างด้าวเหล่านี้นั้นได้รับรองให้ทำงานได้ตามกฎหมายภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คืออันนี้เขาเหมือนกับว่ากลัวเรื่องของแรงงานลาวกับทางกัมพูชาได้รับผลกระทบนะครับ เหมือนไม่ได้พูดถึงว่าแรงงานเมียนมาจะโดนหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายเรื่องของ demand อะไรก็หรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่เรื่องก็คือเขากลัวว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็กลัวจะโดนกวาดล้าง นายฮุนเซนก็กล่าวต่อครับว่าผมคิดว่านโยบายของไทยนี้อาจไม่เป็นที่ยอมรับของประเทศเพื่อนบ้าน ทางด้านนายเทโฮย่าเจ้าหน้าที่จากศูนย์พันธมิตรแรงงานและสิทธิมนุษยชนหรือเซ็นทรัลได้ให้สัมภาษณ์กับกัมพูชาไทมส์เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาระบุว่าแรงงานกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วน 30-40% ของแรงงานกัมพูชากว่า 2 ล้านคนกำลังทำงานอยู่ในไทยอาจจะตกงานโอ้โหเยอะมากๆนะครับ 30-40% ของแรงงานทั้งหมด 2 ล้าน อาจจะตกงาน เนื่องจากเอกสารการจ้างงานตามกฎหมายของพวกเขาอาจจะต้องถูกยุติลงและแรงงานบางส่วนก็ไม่มีเอกสาร พูดง่ายๆนะครับว่าแรงงานกัมพูชามี 2 ล้านคนที่ทำงานอยู่ในไทยแล้วก็ 30-40% อาจจะตกงานก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ สัดส่วนก็ประมาณ 600,000 ถึง 800,000 นายโฮย่ากล่าวต่อไปว่าแรงงานกัมพูชา 6-8 แสนคนนั้นอาจจะต้องเสียรายได้รายเดือนที่มีมูลค่ารวม 180-140 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 6,250 ล้านถึง 8,334 ล้านบาทหากนโยบายใหม่นี้มีผลบังคับใช้จริง <laughs> ก็ไม่ทราบว่าวุ่นวายหรือว่าอะไรยังไงครับ ต้องติดตามดู อันนี้ในเชิงนโยบายรายละเอียดมันอาจจะเยอะแยะนะครับ ผมได้ติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังและได้พบกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียจำนวนมากในประเทศของเราเกี่ยวกับการขับไล่คนงานที่เป็นไปได้ แต่ผมยังไม่เห็นข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้แต่จากพรรคการเมืองที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งก็คือพรรคก้าวไกลนายโฮย่ากล่าวนายโฮย่าก็กล่าวต่อไปว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดว่าแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาจะกลับไปสู่กัมพูชาเพื่อทำงานในการก่อสร้างมากกว่าภาคส่วนอื่นๆ ภาคการก่อสร้างในประเทศได้จัดหางานให้กับผู้คนมากกว่าภาคอื่นๆในช่วงหลังการระบาดใหญ่ของโควิดแต่อาจไม่สามารถรับงานทั้งหมดได้สำนักข่าวอิสราก็รายงานเพิ่มเติมว่าจากกรณีการให้สัมภาษณ์ของนายฮุนเซนดังกล่าวทางด้านของนายฟิลโรเบอร์สันรองผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภาคพื้นเอเชียได้ทวีตถึงกรณีการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาว่านี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่มีส่วนในการเผยแพร่ข่าวปลอมอย่างโจ่งแจ้งในกรณีที่อ้างว่ามีแผนจะขับไล่แรงงานกัมพูชาและลาว ก็เขามองว่าอย่างนั้นนะครับ คือจริงๆนโยบายก้าวไกลไม่ใช่อย่างนั้นเขาอาจจะทำให้ถูกต้องแต่ว่าไม่ทราบว่านายฮุนเซนไปขยายผลหรืออะไรยังไงนะครับเขาก็เลยมองว่าฮุนเซนเนี่ย <laughs> คือเป็นระดับเป็นผู้นำประเทศกัมพูชาแต่ว่าดันเผยแพร่ fake news ซะอย่างนั้นนะครับ เช่นกันครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนาผู้สื่อข่าวก็ถามนายพิธาถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยเมียนมากัมพูชารวมถึงข้อห่วงใยเรื่องแรงงานข้ามชาติของสมเด็จฮุนเซนที่ว่าอาจจะกลัวโดน กวาดล้างอะไรประมาณนี้นะครับนายพิธาก็กล่าวว่าอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อวานนี้เราขอตรวจสอบข่าวว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก่อนที่จะสื่อสารถึงข้อห่วงใยต่างๆไปยังผู้นำเพื่อนบ้านและตนเองก็คิดว่ารัฐมนตรีการต่างประเทศก็จะทำเช่นเดียวกันทั้งนี้หากตนเองได้ก้าวเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปหาผู้นำในอาเซียนเพื่อสร้างความมั่นใจว่าสิทธิแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยจะเท่าเทียมกับแรงงานชาวไทยและให้เชื่อมั่นว่าพวกเขานั้นเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยมานานถึงกว่า 10 ปีแล้วและจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตจึงขอยืนยันว่าพวกเขาจะมีศักดิ์ศรีและสิทธิตามที่ได้รับส่วนคำถามเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่นักลงทุนต่างชาติมองว่าควรเน้นไปที่การปฏิรูปการศึกษาและการใช้เทคโนโลยีนายพิธากล่าวว่าคำถามนี้ไม่ใช่แค่การตัดสินใจว่าจะต้องดึงดูดการลงทุนของต่างชาติแต่จะต้องมีความพร้อมความสามารถรวมถึงเต็มใจที่จะจ้างงานในค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาทด้วยหมายถึงว่าแรงงานจะต้องดูแลตนเองและครอบครัวได้ก่อนที่จะมีการพัฒนาทักษะเราไม่ใช่พวกเขาดังนั้นจึงไม่ทราบหรอกว่าชีวิตของพวกเขาลำบากแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ปฏิรูปการศึกษาหรือจะไม่ใช้เทคโนโลยีเพื่อลดความเท่าเทียมในประเทศนี้ ซึ่งตนเองก็ได้รับข้อห่วงใยของนักลงทุนต่างชาติโดยตรงเช่นกันแต่ถ้าตนเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะลดเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันพัฒนาข้าราชการปฏิรูปการศึกษาพัฒนาเทคโนโลยีเหมือนกันกับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนั่นคือการพัฒนาศักยภาพที่พวกเขาควรเป็นในการใช้ชีวิตบนโลกนี้แหมเยี่ยมครับ จากนั้นนายพิธาได้กล่าวต่อว่าหากมีอุบัติเหตุทางการเมืองทำให้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็อนุมานได้หลายเรื่องเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้คิดไว้ก่อนแล้วและเตรียมพร้อมรับมือเพื่อให้โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองน้อยที่สุดส่วนนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นเจตนารมณ์ว่าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ตาม MOU ที่เคยได้ลงนามกันไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองและจากการพูดคุยกันแบบพรรคร่วมรัฐบาลมั่นใจเราสามารถตั้งรัฐบาลได้ดังนั้นสถานการณ์สมมุติเรื่องที่ 1 2 3 นั้นขออนุญาตไม่สมมุติและมั่นใจว่าจะไม่เกิดขึ้นส่วนกรณีใบแดงของกกต. 20 ใบหากมีสสก้าวไกลอาจจะมีความเสี่ยงที่จะได้ประมาณ 10 คนจะส่งผลต่อการเปลี่ยนขั้วจัดตั้งที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่นายพิธาก็ตอบว่าหลังจากได้สอบถามเป็นการภายในได้รับคำตอบว่าไม่ได้มีเรื่องร้องฝั่งของ 8 พรรคแต่น่าจะเป็นฝั่งตรงกันข้ามแต่หากมีการพูดคุยเรื่องนี้จริงมีการรับรองสสไม่ได้จริงพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะให้มีการเลือกตั้งใหม่และอาจทำให้เป็นโอกาสให้ก้าวไกลได้สสเพิ่มมากขึ้นหลังจากเลือกตั้งใหม่อาจมีเกิดขึ้นไม่ได้เป็นประเด็นทั้งคู่ ก็เรียกว่ายังเป็นเรื่องวุ่นๆนะครับ เพราะว่าเรื่องแรงงานของเขมรเนี่ยก็เป็นความสำคัญของนโยบายก็เรียกว่าเป็นนโยบายที่สำคัญเลยที่ทางพรรครัฐบาลจะต้องจะตัดสินใจให้ดีๆ แรงงานเขมรก็ถือว่าทำงานในนี้เยอะ แต่ขณะเดียวกันก็เกิดการต่อต้านแรงงานเขมรในไทยเช่นกัน แล้วนายฮุนเซนก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าจะโดนกวาดล้างวุ่นวายนะครับผมจะให้ดีเนี่ยโซเชียลควรจะหยุดซะโซเชียลเขมรนะครับไม่งั้นจะเกิดการต่อต้านมากขึ้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ